ได้แล้วเฮ็ดหยังนี่ยายพร
สวัสดีจ้ากันติล่ะ
อ๋อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดหยังอยู่
วันนี้พบพ้อกับช่องสาวพรเขมราฐนะทุกคน เฮ็ดหยังอุ้ยมาเบิ่งของฝากจากบ้านนอกเนาะ มาเบิ่งอีหยังนี่พี่น้องมา
อุ้ยมดยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยสดๆดูดิ ยังกัดนิ้วอยู่เลยเนี่ย ของฝากจากบ้านนอกเนาะทุกคน เอาเบิ่งกันเนาะเฮาสิได้หยังเนี่ยโอ้ยมดกัดปาก
สดแห้งวะ
อืม สดแห้ง พี่น้องเบิ่ง ไม่เอาตะกร้ามาให้แม่ด้วย ไข่มดแดง เบิ่งพุ่นน่ะ สะออนแห้ง ไอ้เพิ่นน้องสาวมาจากบ้านนอกเนาะทุกคน ไอ้ช่วงสงกรานต์ บ่ได้กลับเบิ่งสดบ่สดมดแดงยังไต่อยู่ อ่ะ
ไปเอามาข้างนอกเลย
นอนเพิ่งตื่น เอาหยังมาใส่เหรอวะ ถาดบ่ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้อิหยังแหน่เบิ่ง มีฮอดผักขะแยง ขะแยง เพิ่งตื่นเนาะทุกคน มาเบิ่งกัน
จริงๆมันมีแบบแห้งนำเดะเพิ่นไปเก็บมาแต่กี้เพิ่นเฮ็ดแบบแห้งไว้
ได้อิหยังแหน่
เนื้อแห้ง
เนื้อแดดเดียว
ตามถุง
พุ่นน่ะสามถุงพี่น้อง เนื้อแดดเดียว พี่สาวฝากมาให้เนาะทุกคน บ่ได้มาเฮ็ดหยังกินมารีวิวของฝาก อุ้ยลืมเอาออกแม่น่ะ น้ำแข็งเลย แล้วก็อิหยังเนี่ย
คน
ป่น ป่นอิหยังอ๋อป่นปลาแห้ง อืมป่นปลาแห้งพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็อิหยังอีก อืม อิหยังบุนี่ชิมก่อนเด้อ อืมปลาร้าบองปลาร้าบอง ปลาแดกบอง ก็คือปลาแดกบองนี่เองเนาะแซ่บ คิดไว้มันสิซื่อ อ๋อแม่นอยู่ว่าฟ้านี่วะ
มี
อีหยา ปลาร้าบอง สองกระปุกเนาะทุกคน
ผักมัน ผักมันฉ่ำแล้วแม่
ไอ้นั่นดิใส่ตู้ไว้
เออ
มื้อเช้ามา เบิ่งมีฮอด ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายเพิ่นปลูกเองเนาะ ปลูกเองพุ่นน่ะ ตอนนี้ขึ้นฉ่ายกำลังมีราคาเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ ผักอิหยัง ผักหวาน ผักหวานเนาะ แล้วก็อิหยัง
กะเพรา
อันนี้ใบกะเพราบ่
เออ
มีฮอดใบกะเพราพี่น้อง
กะเพราก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
มีทุกอย่าง
มะเขือเทศก็มี
เบิ่ง อืมยังหอมเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ กะเพราบ้านเฮาเด้อทุกคน หอมหอมเอาอิหยังมามาใส่ไว้
โอ้ใส่ตะกร้าแล้วก็ผึ่งผึ่งอะ
ใบตองบ่ บ่บ่ใส่ใบตองแล้วก็อันนี้ไว้เออห่อไว้ได้หลายเสียใบตอง
เหรอ ห่อไว้เหรอ
ผักขะแยงมันจั่งบ่เสียนะทุกคน เราสิเก็บไว้โดนแล้วก็มีหยังอีก
ส้ม ส้มส้มเนื้อ อืมหั่นเองเพิ่นว่าแช่ไว้โลดมันเป็นแหละ
ปลา เหรอ
เออ
ส้มเนื้อพี่น้องถูกนะ ยังก็เฮ็ดมาขาย
เพิ่นคือสิว่างอีหลี
มีไผกินเป็นบ่นอส้มเนื้อเด้อทุกคน ส้มเนื้อ กินได้อีกเป็นเดือน เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ ฝากมาคักมาแหน่ รู้สึกว่าสิมีไส้กรอกหม่ำนำบ่แม่นบ่
<laughs> มี
ไส้กรอกหมูไส้กรอกงัวเนื้อมัน
อืม
อันนี้พริก
พริกกับมะเขืออันนี้ก็ปลูกเองอีก
ปลูกเองจ้าปลูกเองจ้าดูดิโอ้ย มะเขือพริกอุ้ยพริกอันนี้แหม แล้วสะออนดูมะเขือปลูกเอง มันปลูกอยู่ในสวนข้างเรือนเนาะจ้ะ พี่น้อง หาหยังมาป่นกินกับป่น ได้แซ่บ แล้วก็สิมีอิหยังก็ ตู้เย็นเราแฮ่งใบใหญ่เนาะทุกคน เนี่ยไส้กรอกอุ้ยแข็งว่ะ
เนื้องัว
ไส้กรอกงัวหวาน ไส้กรอก ไส้กรอกงัว เพิ่นเพิ่นฝากมาอั่น อันนี้หม่ำบ่แม่นเหรอ
ไส้กรอกงัว
ไส้กรอกงัวย้ายทุกคน
ไส้กรอกงัว
มันมัน
หม่ำมันสีดำกว่านี้
อืม ฝากมาเบื่อบักโตคักเนาะ อาจสิใส่กางเกงบ่สุภาพเด้อทุกคน ก็มีไส้กรอกหมูบ่ แล้วก็หม่ำ
นั่น
ปลาเจาะปูเรายังมีอยู่นี่ว่ะ
อืม
ยังอะ
เจาะปูเจาะปู ยังถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่เห็น
บ่แม่นเห็น
บ่บ่บ่เห็น
แล้วก็อู้หม่ำ หม่ำพี่น้องใครกินเป็นแหน่ นี่หม่ำ หม่ำเนาะ อ๋อ เฮ็ดแบบดีเลยรอบนี้
มาเป็นพูด
เออ นี่คือหม่ำเด้อพี่น้อง
แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นแบบนี้บ่
บ่ได้ซื้อมัมนะ
เอาแต่ก่อนบ่ได้ซื้อหม่ำบ่
อากินน่ะใครกินเป็นบ่
อันนี้เพิ่นน่าจะซื้อเพิ่นน่าจะซื้อนำตลาดนำร้านค้านะตลาดร้านค้าน่ะแซ่บ
เหรอ
อืม
อันนี้ไส้กรอก
บ่ได้ซื้อ
ในตลาดบ่ค่อยแซ่บปานใด
ไส้กรอกเนื้อ ของอีสานเนาะทุกคน ไส้กรอกอีสานจ้า เยอะแยะเลย กินได้เป็นเดือนโมเมนต์แต่เดือนแล้วนี่ เพิ่นรู้ว่าเพิ่นรู้ว่าร้านรักเพิ่นมักเนาะพี่น้องพุ่นนะอันนี้ไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมู เอามาเบื่อมันคักแทงอึงลึงขี้ข้านก็ขี้ข้าน ไส้กรอกหมู เป็นถุงเนาะทุกคน สะออนแต่อันนี้แหละนี่ คักคัก ขุด โตหมดยังไตอยู่ ฝากมาให้คักให้แน่เก็บไว้เด็กๆกินเนาะทุกคน มื้อเช้าแต่ว่าอยู่นี่ก็ของกินก็บ่อึดดอก มื้อเช้ากว่าสิมาแต่ตลาดก็ สาย อันนี้ใส่ตู้ไว้เลยเพิ่นว่าบ่
อืม แต่ก่อนเราก็ยังบ่ทันเบิ่งเนาะหน่อไม้ยังเพิ่นนะ
แน่น่ะหน่อไม้เออ
<laughs> หน่อไม้ต้ม
รอบก่อนก็ฝากมาหน่อไม้ยังบ่ทันเบิดอยู่ทุกคน กินของฝากยังบ่ทันเบิดอยู่ว่าสิซุปหลายมื้ออยู่
บ่เฮา เฮา
หลายมื้อแล้วบ่ทันซุปอยู่
เฮาเฮาบ่ทันได้แกะเลยเฮายังบ่ได้แตะต้องมันเลย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ตื่นตื่นยามมื้อแลงมาแต่ขายของก็นอนแล้วก็มาตื่น สะออนเดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิก้อย ก้อยไข่มดแดงสู่กินเนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มาหยัง มารีวิวของฝากจ้า ฝากคักฝากแน่ โหดโพเนื้อแห้งไหมกินได้เป็นเดือนอันนี้เนื้อเด้อทุกคน เพราะงั้นนี่ชอบกินเนื้อ จักนาทีละคน
เจ็ดนาทีแปดนาทีแล้ว
เจ็ดนาที เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ มื้อแลงสิเฮ็ด ก้อยไข่มดแดงเนาะ เมนูก้อย ก้อยหรือแกงดีวะ
ก้อยก็ได้
ก้อยเนาะ ก้อยแต่มันหลายก็สิแบ่งไว้นำเนาะทุกคนมันหลายโพด
กินได้หลายมื้ออยู่
อันนี้เออกินได้หลายมื้อ มีแต่ไข่ตึงๆไหมมีแต่ไข่ตรงๆมัน อื่นมันยังไข่ตุงเนาะ
ชิมจักบาท
ร้อนแห้งอืม แบบ อืม สามารถกินได้เลยนะทุกคนเบิ่งแม่มันฝืนยังไตอยู่ แรกสิก้อยคือเด็กๆกิน นะ ไข่ตรง อันนี้เพิ่นอาจสิใส่แป้งมานำเนาะ หรือว่าไทยอยู่ในกรุงเทพนี่พี่น้องเอ้ยเป็นพันบ่เด้นี่ อืม เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะเบิ่ง ตอนก่อยมื้อแลงเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวของฝาก แบบ ไปแล้วทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า